หลายคนชอบถามผมว่า คุณเล่นความยากระดับเท่าไหร่ งั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ความยากทั้งหมดใน FIFA หรือ FC ยี่สิบห้า กันดีกว่าว่ามันมีความยากระดับเท่าไหร่กันบ้าง และแต่ละระดับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยที่ในเกมนี้นะครับผมจะมีความยากอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับผมเริ่มตั้งแต่ Beginner นะครับ Amateur Semi Pro Professional World Class Legendary และท้ายที่สุดคือ Ultimate ที่มีเฉพาะใน Career Mode เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูกันเลยนะว่า เอ ไอ ในแต่ละระดับเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง รับชมกันได้เลยแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กันสักคนละนิดนะครับ เอาละสายเติมที่แท้ทรูทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว หนึ่งแสน คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง ห้า ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม โดยระดับความยากอันแรกที่เราจะเริ่มต้นนั่นก็คือ beginner นะครับ หรือตามชื่อของมันเลยก็คือมือใหม่หัดเล่นนะครับ และจากข้อมูลของ อี เอ นะผมจะบอกไว้ว่าความยากนี้เนี่ยจะมีความฉลาดในการเล่นเกมรุกและเกมรับของ เอ ไอ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม reaction speed ของ เอ ไอ จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการ mark ตัวประกบรวมไปถึงพื้นที่ว่างเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมเลยครับ สิ่งแรกที่เป็นจุดเด่นของโหมด beginner นะนั่นก็คือเมนูช่วยเหลือนะฮะที่ขึ้นมาตามชื่อเลยครับสำหรับความยากนี้ก็คือผู้เล่นฝึกใหม่นะครับ อย่างที่สองนะฮะที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือเมื่อกี้ตอนที่เอ็มบัปเป้พยายามจะวิ่งมายิงประตูคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า แผงหลังของบาร์เซโลนาไม่มีใครเข้าบอลใส่เอ็มบัปเป้สักคนเลยฮะนี่ไงเฮ้ย ระวังนะเอริกนายจะต้องปล่อยเขานะเขาเป็นผู้เล่นมือใหม่อ่ะเดี๋ยวไม่ชอบเล่นเกมเอาเฮ้ยเราต้องปล่อยให้เขายิงประตูให้ได้เลยเชิญเลยครับเชิญเลยเฮ้ยไม่ได้นะแต่เซเกนนายต้องหุบมือของนายเออเฮ้ยยิงเข้าไปแล้ว เมื่อกี้เราเห็นเกมรับไปแล้วนะผมมาดูเกมรุกของฝั่งความยาก beginner บ้างดีกว่านะฮะนี่ครับวิ่งตรงๆเฮ้ยความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก็คือต้องบอกว่าโหมดเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมตระกูล FC หรือว่า FIFA มาก่อนเลยนะครับเพราะว่ากองหลังเนี่ยเขาจะเป็นมิตรกับเรามากๆส่วนเกมบุกของทีมรุกเนี่ยก็แทบจะวิ่งตรงอย่างเดียวนะผมถ้าเราไม่เอาตัวไปชนกองหลังเขาจริงๆเนี่ยเราจะไม่เสียบอลเลยนะครับและต้องบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นท่ายังไงยิงไกลขนาดไหนผู้รักษาประตูนะผมก็เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะปล่อยบอลเข้าประตูให้กับเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยจริงๆอ่ะก็ลองเริ่มเล่นจากอันตรงนี้เพื่อจะได้รู้ปุ่มก็ได้นะครับประมาณนี้เลยฮะเนี่ยดูยิงเนี่ยดูเหมือนจะสวยนะลูกเนี้ยจูดก็ไม่ได้ยิงโดนเต็มๆยิงแป๊กด้วยซ้ำครับผมดูช็อตแบบนี้มันยังเข้าประตูได้ครับผม beginner อะ เอาละครับมาที่ระดับความยากอันต่อไปเลยนั่นก็คือ Amateur นะฮะหรือแปลเป็นไทยก็คือมือสมัครเล่นนะครับ โดยโหมดนี้ก็จะยากขึ้นมากว่า Beginner นิดนึงนะครับผม ความฉลาด เอ ไอ ทั้งเกมรับเกมรุกเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ Reaction อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Marking กับ Space จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันในเกมครับ สิ่งหนึ่งที่จะหายไปคือเมนูช่วยเหลือนะครับผมว่าตอนนี้คุณเป็นมือสมัครเล่นและคุณเริ่มจะมีพื้นฐานแล้วใช่ไหมอ่าแต่ยังแย่งบอลง่ายอยู่นะโอ้โห สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะครับผมนั่นคือพื้นที่ในการเข้าสกัดนะครับผมจาก beginner ที่ถ้าจะปล่อยเราวิ่งไปยิงประตูง่ายๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเราเข้าไปในพื้นที่เขาเขาก็จะเริ่มจิ้มบอลแล้วนะฮะแต่มันก็ยังหลบง่ายอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นของมือสมัครเล่นนะใครที่อยากจะเล่น one man show เนี่ยไอ้โหมดเนี้ยก็ยังสามารถใช้ผู้รักษาประตูวิ่งมายิงได้อะ มาเดี๋ยวเรามาดูเกมรุกของพวกเขากันบ้างนะฮะก็ยังคงเป็นพี่เอ๋ยเฉยนะฮะวิ่งตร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 งสักวันฉันจะต้องยิงไม่ได้แล้วล่ะพี่เอาละมาดูเกมรับเขาอีกทีนะครับผมเห็นปะ ดูตำแหน่งของเอริกกาเซียดีๆนะเห็นปะอาจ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 ะไม่เข้าสักทีครับผมโรดิโก้หลบยิงเออ ก็ยังต้องบอกว่าความยากระดับนี้ยังเป็นความยากระดับง่ายนะครับผมที่ใจดีสำหรับผู้เล่นมือใหม่มากๆนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเล่นท่ายิงหรืออะไรเนี่ยคุณก็ยังสามารถทำได้นะแนะนำว่าเป็นโหมดที่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยเล่น beginner เพื่อรู้ปุ่มครับจากนั้นเนี่ยค่อยๆเพิ่มความยากมาที่ระดับมือสมัครเล่นเนี่ยจะได้รับรู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นประมาณยังไงนะครับผมประมาณอย่างเงี้ยแหละ หลังจากเป็นมือสมัครเล่นมาแล้วเนี่ยเราจะมาดูความยากขั้นต่อไปครับผมชื่อว่า Semi Pro ครับผมหรือว่ากึ่งโปรนะโดยระดับความยาก Semi Pro เนี่ยความฉลาดของ เอ ไอ ในเกมรับเกมรุกจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Reaction จะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมไปถึงการ mark และการหาพื้นที่ว่างนะครับผมจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับโดยในระดับความยากนี้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยคือ เอ ไอ จะเริ่มส่งบอลมากขึ้นแล้วนะฮะจากตอนแรกที่แทบจะเลี้ยงวิ่งมาชนเราอย่างเดียวเลยทำให้เมื่อก่อนเราแย่งบอลง่ายตอนนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่าเรื่องของการ กระชากและหลุดนะครับผมยังคงทำได้อยู่นะฮะโอ้ยแต่ว่าอีกอันนึงที่เปลี่ยนไปแล้วก็คือไอ้ เอาละครับมาดูเกมรุกกันบ้างนะครับผมจากตอนแรกที่วิ่งชนอะไรอย่างเดียวตอนนี้เริ่มมีการขยับแล้วนะฮะเห็นไหม เริ่มที่จะเล่นมากขึ้นแล้วนะครับผมและที่เมื่อกี้ที่เราได้เห็นมาก็คือผู้รักษาประตูนะฮะก็ไม่ได้ยืนนิ่งอย่างเดียวแล้วนะครับผมตอนนี้จะเริ่มเซฟมากกว่าเดิมแล้วโอ้โห และการเข้าบอลก็จะมีพื้นที่ในการเข้ามากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับอันนี้ฟาวล์ แต่ถึงแม้ว่าการ mark ตัวประกบและการเล่นเกมรับจะพัฒนาจาก Amateur มาเยอะนะยังไงก็ยังคงเป็นระดับความยากที่เรายังสามารถที่จะเจาะเข้าไปทำประตูได้เยอะอยู่นะผมเพราะว่าระยะห่างของตัวประกบเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะฮะและอีกหนึ่งท่าไม้ตายนะผมที่สามารถใช้ได้กับความยากระดับนี้ครับผมนั่นคือ Control Sprint นะฮะนี่ฮะนั่นคือการกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง แล้วก็วิ่งนะครับผมนะเราก็จะสามารถที่จะยิงประตูได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมเป็นหนึ่งโหมดที่ยังอยู่สำหรับนักเขาเรียกว่ามือใหม่สำหรับทางด้านของ fc 25 นะครับ Semi Pro ไปแล้วระดับต่อไปนั่นก็คือ Professional นั่นเองนะครับ โดยในระดับ Professional นะครับผมระดับความฉลาดของ เอ ไอ ทั้งเกมรับเกมรุกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ Reaction เนี่ยจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Marking กับ Space จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวนะครับผมจากที่ยูอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยใครที่พอจะมีพื้นฐานการเล่นเกมตระกูลฟุตบอลมาก่อนเนี่ยผมอยากจะให้มาเริ่มฝึกที่ Professional เนี่ยแหละครับผม มันจะเป็นโหมดที่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะฮะคือ เอ ไอ อ่ะเริ่มฉลาดแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เข้าบอลเราแบบว่าชนิดที่คุณขยับไม่ได้เลยนะฮะเนี่ยยังพอมีพื้นที่แต่อะพอเข้าพื้นที่เขตอันตรายเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มเข้าบอลเราแล้ว แต่ว่าเนี่ยจังหวะจะยิงมันก็ยังพอมีเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่มันจะหายไปนะครับผมนั่นก็คือ one man show นะจะค่อนข้างยากขึ้นแล้วนะฮะเนี่ยคือพอเราจับบอลห่างนิดนึงนี่โดนเลยครับผม <laughs> ตัวอย่างมาไวจังเลย แต่ว่าการจะเอาบอลกลับมาก็ยังไม่ยากอยู่นะครับผม คือผมจะขอสอน trick เลยนะครับผมภาคนี้เนี่ยหรือจริงๆต้องบอกว่าภาคหลังๆนะฮะอย่าเพิ่งกดปุ่มเข้าบอลไวเกินนะครับผม เช่นเดียวกับปุ่มเลี้ยงเลี้ยงวิ่งด้วยนะ เอ้าดูนี้ยิงเอาฉลับเรียบร้อยครับผม <laughs> จะสังเกตนะครับผมจังหวะเมื่อกี้พอเข้าพื้นที่อันตรายเนี่ย มันยังมีตัวมาประกบได้ช้านะครับผม ยังไม่เหมือนกับขั้นต่อๆไปที่เราจะเจอนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งฮะต่อบอลจากหน้าประตูเนี่ยจังหวะนี้จะสังเกตเลยว่าการบีบของ เอ ไอ มันเริ่มทำได้ดีมากขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มบีบถึงตัวมากขึ้น แต่นี่ฮะก็ยังไม่ได้เดือดแบบว่าเหมือนพวกขั้นพวก Legendary หรือ Ultimate นะ เนี่ยเลยทำให้เรามีช่องในการหลุดมายิงอย่างได้ง่าย ๆอยู่นะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาก่อนจริงๆนะ เพราะว่าถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแล้วมันเล่นทีนึงเนี่ยบางทีก็อาจจะโดน เอ ไอ มันยิงเละได้เหมือนกันนะ แต่ก็ใครที่แบบมีพื้นฐานมาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากความยากระดับนี้ครับ Professional นะ ตามชื่อมันเลยครับผม มือโปร มือโปร มาต่อกันที่ระดับต่อไปครับผมชื่อว่าระดับ World Class ครับผมหรือว่าเล่นกันทั่วโลกนะต้องบอกก่อนว่านี่คือระดับที่ผมเล่นครั้งแรกที่มาเล่น FC หรือ FIFA นะครับ โดยในระดับนี้นะครับผมความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยตอนนี้จะเพิ่มทั้งเกมรับเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ Reaction เนี่ยจะไวมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับการ mark ตัวประกบและการหาพื้นที่ว่างนะครับผมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าประสบการณ์ส่วนตัวตอนที่ผมเล่น FIFA ยี่สิบ ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหผมต้องปรับตัวอยู่สักพักเลยเพราะว่าเล่นกับระดับความยากอันนี้ตั้งแต่แรกนะฮะ แต่ว่าพอเราเล่นบ่อยๆเล่นเรื่อยๆเกมพวกเนี้ยมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะฮะยิ่งคุณเล่นบ่อยๆเล่นทีๆเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะเจอจุดอ่อนฮะต้องบอกก่อนว่าระดับ World Class เนี่ยถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะครับผมแต่เป็นระดับความยากที่ผมแนะนำสำหรับคนเล่นทุกคนธรรมดาเนี่ยไม่อยากเล่นเครียดเกินไปเล่น World Class ก็มีความสุขได้แล้วครับผมคือจะว่าไงดีอ่ะ เกมบุกเนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้บุกระโหดเกินอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะโชว์เกมบุกให้ดูนะฮะ ดูจังหวะดาโลก คือจากทางด้านของ professional หรืออะไรเนี่ย อ่ะเนี่ยสังเกตได้ไหมพวกเนี้ยเริ่มเล่นท่าแล้วเลวานดอฟสกี้เริ่มจะหลอกเราได้แล้วนะครับผม แต่มันยังจะไม่ไวไปเหมือนขั้น Legendary ที่มันจะยิงเราได้เลยนะ เขายังจะมีอยู่บางจังหวะที่มันยังดึงบอลคลึงให้เราได้เข้าตัวประกบได้แบบปี๊ดหนึ่งนะครับผม เช่นเดียวกับการเล่นเกมรุกเหมือนกันนะ เนี่ย เกมรับของพวกเขาเนี่ยคือเริ่มแน่นแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะเล่นโดยที่แบบว่าเลี้ยงเข้าไปแล้วยิงยิงยิงได้ต้องใช้การสร้างจินตนาการนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเนี่ย marking space ของพวกเขายังคงมีช่องอยู่อ่ะแต่เนี่ยพอเราเข้าไปตรงนั้นก็อาจจะโดนแหย่ได้เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรีบกลับมาเล่นเกมรับนะครับผม เห็นไหมถ้าสังเกตดีๆ จังหวะเล่นเกมรุกของพวกเขาอ่ะ มันจะมีจังหวะหนึ่งถ้าเล่นพวก Legendary หรือ Ultimate เนี่ย มันจะบวกไปด้านหน้าแล้วแต่เนี้ยเขาดึงบอลไว้ฮะ เอาละมาดูจังหวะเกมสวนกลับอีกทีนะ ดูช่อง ช่องเปิดมา เห็นไหมด้านหน้า ด้านล่างไอ้ตูเนี่ย เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะครับ เอาละขอบอลคืนก่อน โอเค การบอลกลับมาก็ยังไม่ยากขนาดนั้นด้วยนะฮะสำหรับทางด้านของ World Class นะ ที่ผมบอกว่าการ marking เนี่ย เขาจะยังไม่ได้ mark แน่นขนาดนั้นครับผม ปล่อยช่องปันเรียบร้อยครับเนี่ย คือมันยังพอมีพื้นที่ให้เราเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เครียดจนเกินไป มันเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นแก้เครียดนะ ไม่อยากจะเครียดจนเกินไปก็เล่นประมาณ World Class ก็พอ และเราก็มาถึงระดับความยากที่ยากที่สุดเท่าที่เกมในโหมดปกติจะมีให้นะครับผมนั่นก็คือโหมด Legendary หรือว่าเป็นตำนานนั่นเองนะครับ โดยความฉลาดของ เอ ไอ ในโหมด Legendary เนี่ยทั้งรุกทั้งรับจะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ Reaction Speed นี่ก็สูงถึง เก้าสิบ นะครับผม รวมไปถึงการ mark พื้นที่และการหาพื้นที่ว่างก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน โอ้โห คือบอกต้องเลยว่ามันไวมากๆนะครับ ถ้าดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ใครที่เล่นกันอยู่ในระดับนี้อยู่เนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่ายินดีด้วยนะฮะ คุณเล่นอยู่ในระดับเดียวกับที่นักแข่งหรือว่ามือโปรเนี่ยเขาก็เล่นกัน เพราะว่านี่คือความยากที่สูงที่สุดในโหมดปกติที่เกมมันสร้างมาให้นะฮะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยการ mark ตัวนะครับผม การเคลื่อนที่ของ เอ ไอ เนี่ยมันไวมากๆนะครับผม ในบางจังหวะเนี่ยที่เราคิดว่าเราหลุดแล้วนะครับผม แต่ เอ ไอ ก็จะเข้ามาขวางได้ตลอด ดูจังหวะของโรดิโก้จังหวะนี้นะ เนี่ยการบังของอาราโคคือมันไวมากอะ แต่ที่จริงๆ ถ้าเป็นความยากระดับ World Class เนี่ย เราอาจจะยิงไปถึงมือประตูแล้วก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าได้ประตูนะ แต่อย่างน้อยนายประตูต้องออกแรงเซฟ อันนี้มันเอาตัวมากันได้หมดนะ แล้วดูฮะ จังหวะที่อยู่ในกรอบเขตโทษนี่คือแน่นไปหมด เข้าไม่ได้เลยครับผม เนี่ยแหละ Legendary นะฮะ Reaction ของ เอ ไอ ที่มันสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดูเกมรุกนะครับ แต่ตอนแรกที่เป็น เอ ไอ แบบเล่นบอลทางเดียวเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว แล้วดูการมาเอาบอลกลับจากเรานะครับผม มันจะเริ่ม มันจะเริ่มเป็นผีเปรตแบบนี้ตอนนี้แล้ว เอาละเนี่ยครับเลวานดอฟสกี้เข้าไป อันเนี้ยคือถ้าเราไม่ใช่รูดิเกอร์เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเนี่ย และดูการบีบพื้นที่นะครับผม พอเสียบอล เริ่มเป็นทีมที่น่ากลัวอย่างฮะน่ะ คนละเรื่องกับ World Class เมื่อกี้ที่เราเล่นเลยถูกไหมครับ เนี่ยแหละครับผม อ่า และนี่เป็นอีกจุดเด่นนะครับ การตัดเกมอะ คือถ้าสังเกตพวก Semi Pro Professional หรือ World Class เนี่ย มันจะไม่ค่อยตัดเกมครับผม แต่พอ Legendary เนี่ย พอเสียเปรียบมันตัดเลยอะ ผมถือว่าเป็นความฉลาดของบอทนะ เพราะว่ามันรู้ว่าเนี่ย จังหวะที่มันจะเลยเสียเปรียบเนี่ย มันรีบตัดเกมก่อนเลย แล้วมันจะตัดกลางสนามด้วยนะฮะ มันจะไม่ค่อยตัดมั่วซั่วอ้าวเนี่ย แล้วถ้าสังเกตไอ้การที่มันแหย่เท้าแบบเนี้ย คือจริงๆมันพยายามสกัดนะ แต่ตัวเราวิ่งเร็ว การจะเข้าทำประตูในความยากระดับเนี้ย มันจะค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าเนี่ยด้วยการที่การ marking มันสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และการขยับตัวเนี่ย บางครั้งลูกที่เราคิดว่ามันชัวร์ๆเนี่ย เนี่ยมันยิงไม่ได้เห็นไหมครับผม เพราะว่า เอ ไอ มันฉลาด แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะยิงไม่ได้ เราแค่ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ ให้มันอยู่ในจุดที่ เอ ไอ อ่ะ มันตามไม่ทันครับผม อันนั้นคือวิธีของยูนะ เนี่ย ได้ช่องแบบนี้ ดึงจังหวะ การดึง fake shot เนี่ยเป็นท่าที่ผมค่อนข้างแนะนำนะ โอ้โห เนี่ยและไอ้การบล็อกแล้วผมจะมาแล้วสำหรับ Legendary สำหรับผมนะไอ้การบล็อกเนี่ยคือตัวทำให้ผมหัวร้อนที่สุดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณผู้ชมจะเคยดูผมในไลฟ์ผมจะบ่นบ่อยมากว่าขามึงยาวเป็นเปรตเหรอวะ คือมันบล็อกมันบล็อกแบบโหดจริงนะครับผม ลูกลูกยิงบางทีเนี่ย แบบเข้ากรอบแล้วมันบล็อกได้เฉยเลยฮะ อ่ะ เนี่ยครับ แต่ว่าเกมรับเนี่ยแนะนำว่าอย่ากดเข้าบอลบ่อยนะครับผม กดในจังหวะที่ชัวร์จริงๆ ให้ใช้ปุ่มจ็อกกิ้งคือปุ่ม แอล สอง นะฮะ ในการจ็อกไว้สำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาในการเล่นเกมรับสู้ไม่ได้เลยพี่ เออ สุดท้ายก็หาช่องจนได้นะฮะ และคิดดูนะครับบอกว่า Legendary เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ marking ยังขนาดเนี้ย แล้วถ้าไป Ultimate มันจะขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย นี่คือระดับความยากระดับ Ultimate นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นระดับความยากที่ชอบทำร้ายตัวเองนะครับผม มีเฉพาะใน Career Mode เท่านั้นด้วยนะ โหมดอื่นๆที่เล่นแบบคนอื่นเนี่ย มันไม่มีโหมดนี้ให้เล่นนะฮะ โดยความยากระดับ Ultimate นะครับผมจะมีความฉลาดในการเล่นเกมรุกของ เอ ไอ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะฮะ ส่วนเกมรับเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือ Reaction Speed กับ Marking และ Space เนี่ยแม่งสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคือคำคือสิ่งที่ทำให้ไอ้โหมดเนี้ยความยากระดับเนี้ยแม่งเป็นนรกเลยนะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่คุณเล่นอยู่ในระดับ Ultimate และคุณเล่นเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยผมว่าคุณน่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วเนาะต่อให้เราจะเปิด Competitive Mode นะครับผมแล้วมันจะดุขึ้นมากขนาดไหนอ่ะผมยังพูดตรงๆว่าถ้าเล่นจนเซียนคุณค่อยมาเล่น Ultimate นะไม่งั้นจะหัวร้อนฟรีๆครับผมสิ่งที่มันเป็นสิ่งน่ารำคาญของโหมด Ultimate คืออะไรคือ Reaction ของ เอ ไอ ครับและการเล่นเกมรับเห็นปะเนี่ย เอ็มบัปเป้เมื่อกี้บอลอยู่ด้านหน้าเราได้เปรียบทุกอย่างนะครับผมมันสามารถเอาขาเนี่ยมาจิ้มจากข้างหลังเราอ่ะแล้วเราเสียบอลได้ตลอดเลยนะฮะส่วนเรื่องเกมรุกเนี่ยต้องบอกเลยว่าแย่งบอลจาก เอ ไอ ยากมากๆถ้าคุณแบบว่าไม่ได้วิ่งตัดหน้ามันหรือแบบว่าขวางทางมันจริงๆอ่ะไปพยายามจิ้มบอลจากมันอ่ะจะเสียฟาวเอาด้วยซ้ำนะครับผมเนี่ยและการจ่ายบอลก็จะเริ่มยากขึ้นมากฮะ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ mark แค่ตำแหน่งที่เป็นเกมรับของพวกเขาเท่านั้นนะมัน mark ได้ทั้งสนามเลยครับสิ่งที่เรากลัวมากๆสำหรับ Ultimate คือคุณอ่ะโดนแย่งบอลเนี่ยดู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 การเข้าบอลนะเห็นปะคุณโดนแย่งบอลจากหน้าประตูแล้วก็เสียประตูเลยจุดเนี้ยถ้าใครโดนนะครับผมผมแนะนำว่าให้ไปซ้อมบ่อยๆอ้าวจังหวะนี้ได้ช่องไปแล้วครับผมคีเลียเอ็มบัปเป้แล้วเดี๋ยวดูว่าดูความไวของ อาราโคที่วิ่งมาประกบเอ็มบัปเป้ดิฮะยิงเออแต่ว่าลูกนี้เราทำได้ดีนะฮะ <laughs> จังหวะเมื่อกี้สังเกตไหมฮะมันมี speed boost สำหรับกองหลังที่มันวิ่งแซงเรามาด้วยนะฮะตรงเนี้ยมีตั้งแต่ Legendary ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรโหดน่ากลัวมากๆสำหรับคนที่จะมาเล่นความยากระดับนี้ผมแนะนำว่าให้ไปฝึกการเล่นเกมรับก่อนอย่างแรกที่ต้องฝึกเลยคือการวิ่งจ็อกกี้นะอันเนี้ยอันเนี้ยผมหลุดแล้วนะแต่ว่ายังดีว่าอันเนี้ยมีตัวซ้อนทันนะอาจจะเพราะว่าทีมเป็นเรอัลมาดริดด้วยนะครับเอแดร์ มิลิเตากับรูดิเกอร์ค่อนข้างเหนียวจับบอลยาวนิดเดียวเสียบอลเลยนะครับผมยืนด้านหน้ามันเนี่ยห่างกับมันประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะมันจิ้มบอลถึงหมดเลยนะครับสำหรับ Ultimate นะแล้วก็เอาตัวบังบอลด้านหลังก็เสียบอลอยู่ดีกองหน้าเราต่อให้ strength เยอะขนาดไหนก็จะโดนกองหลังมันชนกระเด็นอยู่ดีนะครับอันนี้คือความความทุกข์ใจในการเล่น Ultimate เลยนะเพราะฉะนั้นวิธีที่ผมอยากจะให้สู้กับมันอ่ะก็คือทำไงก็ได้ให้มันได้บอลไม่ได้เอ้าดูจังหวะนี้สิก่อนล้ำบอกวะ เหมือนจะได้ด้วยครับผมวิธีเล่นของยูอ่ะคือการส่งบอลไปในจังหวะที่แบบไวกว่าไวกว่า เอ ไอ ให้ได้ครับผมและพยายามหาพื้นที่เล่นตลอดเวลานะซึ่งต้องบอกก่อนมันยากอยู่ครับผมแต่ สู้ทุกอย่างในโลกนี้นะครับผมพรสวรรค์ก็ไม่สู้พรแสวงครับผมเล่นให้บ่อยๆผมไม่ได้เป็นเซียนอะไรขนาดนั้นครับผมผมก็แค่ผู้เล่นหนึ่งคนที่ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมดูเฉยๆเพราะฉะนั้นถามว่าเล่น skill move ในโหมดนี้ได้ไหมมันอยู่ที่ใจครับนี่ไงโอ้โหหลอกมาสองคนเอาแบบว่าเล่นท่าก่อนจบคลิปสวยๆไหมนี่ไง rainbow flick ซัดไปเลยเพื่ออะไร เอาครับนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมกับความยากของ FC ยี่สิบห้า นะผมจริงๆต้องบอกว่า FC ทุกภาคเลยครับผมที่ผมทำไปก็เพื่อจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับผมแล้วก็เลือกเอานะฮะว่าตัวเองอ่ะเหมาะสำหรับความยากระดับไหนนะครับผมเล่นยากเกินไปบางทีก็ไม่มีความสุขครับเล่นง่ายเกินไปบางทีก็รู้สึกง่ายเกินนะและอย่างที่สองนะผมที่ผมตั้งใจทำก็เพราะว่าทุกๆคนชอบมาถามอยู่นั่นนะว่าพี่ได้ความยากระดับอะไรครับผมอุ๊ยง่ายเกินไปหรือเปล่าก็จะได้เอามาพิจารณาแล้วก็คิดเอาเองนะครับผมว่าที่ผมบอกปากจะฉีกปากจะหักว่าผมเล่นระดับไหนเนี่ยจะได้เชื่อผมกันสักทีนะกูเอามาเปิดให้หมดเลยสำหรับใครก็ตามที่ยังเม้นบอกอีกนะฮะว่าอุ้ยความยากระดับง่ายสุดหรือเปล่าเนี่ยคิดเอาเองนะไอ้เปรต